รีวิวตัวละครตัวที่ 5 ตัวสุดท้ายในอัปเดต 19.5 นะครับผมซึ่งตัวละครนี้ไม่ได้อยู่ในตู้หรืออยู่ในหลืบในรูหนูที่ไหนนะครับตัวละครตัวนี้อยู่ใน raid นะครับเราต้องไปลง raid นะครับผมทั้งหมด 15 รอบนะเราถึงจะได้มันมาซึ่งตัวละครตัวนั้นก็คือตัวนี้เลยแน่ Spider Monkey นะโคตรเตี้ยเลยนะหน้าเหมือนรีวายเลยนะแต่ว่าในรีวายเวอร์ชันแคะคูณ 2 นะ <laughs> โอเค ตัวละครตัวนี้มีชื่อว่า Feitan นะมาจากการ์ตูนเรื่อง Hunter x Hunter นะครับผมตัวละครตัวนี้โจมตีเป็นกายภาพธาตุไฟนะครับผมนะก็มาดูกันนะครับว่าตัวมันจะสามารถบลืนได้หรือเปล่านะครับผมถ้าบลืนได้ก็น่าจะเป็น meta ใหม่เลยนะก็นั่นแหละมันยังไม่มีตัวกายภาพที่สามารถเผาได้นะเนอะใช่ไหมน่าจะเป็นตัวแรกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะส่วน stat นั้นอยู่ที่ S ลบ A บวก A บวกแล้วก็ trait อยู่ที่ Superior 3นะครับผมหรือว่ากล้าม 3 นั่นเองนะโอเคเราจะมารีวิวกันนะครับว่าตัวละครตัวนี้ full buff damage อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าเลเวลอยู่ที่ 74 นะเราก็ไม่มีของกินให้มันนะเราเก็บเลเวลไม่ทันนะคือเอาเลเวลเท่านี้ก็รีวิวแม่มเลยนะแต่ว่าเลเวลเท่านี้ก็ดู damage มันสิครับอยู่ที่ 1650 นะครับผมให้ damage คือแบบตึงจัดเลยนะแล้วก็ cooldown ในการโจมตี 5.5 ระยะอยู่ที่ 20ตีไปกลมๆแล้วกันนะครับโอเคเราจะไปรีวิวมันนะครับก่อนที่เราจะไปรีวิวเราก็ต้องดูก่อนนะว่ามี cosmetic หรือเปล่า ไม่มีนะครับผมนะก็น่าจะเป็นญาติกับสกาโมโตทาโร่นะครับคือไม่มี cosmetic 2ตัวนะครับผมในอัปเดตนี้นะก็นั่นแหละเราจะไปรีวิวกันเลยนะครับผมว่าตัวละครตัวนี้มันจะ damage อยู่ที่เท่าไหร่ถ้าเรา full buff ให้มันนะครับโอเค let's go โอเคตอนนี้เราอยู่ใน Infinity Dynamic ชนเผ่าเหม็นอืดอีกเช่นเคยนะครับผมวางตัวละครไปเลยนะครับหันหน้าไปทางนี้ดิ การโจมตีครั้งแรกนะครับผมขั้นแรกของมันก็เป็นการหายตัวเข้าไปฟันนะครับผมนะ นี่เนี่ยประมาณนี้เลยนี่ให้ดูชัดๆนะครับนี่ ดูยังไงมันก็รีวายชัดๆดิดูหน้ามันดิ นี่แหละครับการโจมตีขั้นแรกของมันนะครับผม damage อยู่ที่ 13,312 นะครับผมโอเคอัปเกรดขั้นต่อไปนะครับผมคืออัปเกรดขั้นที่1นะใช้เงินอยู่ที่ 2,200 นะครับกดอัพไปเลยนะครับนี่ damage อยู่ที่ 30,000นะ cooldown ในการโจมตีแล้วก็ระยะเท่านี้เลยนะครับโอเคมาอัปเกรดขั้นต่อไปเลยนะครับผมอัปเกรดขั้นที่2นะครับผมใช้เงินอยู่ที่ 3,000 ปึ้งเอาให้ การโจมตีมันเป็นวง Circle AOE นะครับผมนะก็นั่นแหละ damage อยู่ที่ 48,000 นะ cooldown การโจมตีเท่าเดิมแล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะ 23.7 หรือว่าประมาณ 24 นั่นเอง มันตีบืนไหมวะไหนดูดิ อ๋อยังไม่บลืนนะครับผมนะยังบืนไม่เป็นนะ <laughs> โอเคมาอัปเกรดขั้นต่อไปนะครับผมเป็นอัปเกรดขั้นที่3นะครับผมมี skill ใหม่ขึ้นมานะครับผมมีแอมบลืนด้วยว่ะสงสัย skill นี้จะบลืนเป็นแล้วนะ <laughs> อัปเกรดไปเลยนะครับผมใช้เงินอยู่ที่ 4,000 ปึ้งบืนไหม เฮ้ยโอ้โหไม่ได้บืนนะครับตายก่อนนะครับ <laughs> โอ้นี่ครับการโจมตีนะครับมันเป็นเหมือนแบบไหนดูสิเหมือนอะไรวะเหมือนอะไรสักอย่าง ซิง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 โอ้เหมือนมันแยกร่างได้เลยนะแบบหายตัวแล้วแบบว่าเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็วนะเลยดูเหมือนแยกร่างนะดูดิโคตรเท่นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าติดบืนหรือเปล่านะแต่ว่าน่าจะติดบืนอยู่แหละเพราะว่ามันเขียนคำว่าบืนนะแต่ว่ามันตายก่อนนะไม่ได้บืนโอเค damage อยู่ที่ 72,000 นะ cooldown การโจมตี 5.5 นะครับผมแล้วก็ระยะ 24.8 นะครับผมมาอัปเกรดขั้นต่อไปเลยนะครับใช้เงินอยู่ที่ 5,000 เป็นอัปเกรดขั้นที่4นะครับ อัพไปเลยนะครับอัปเกรดขั้นต่อไปเลยครับอัปเกรดขั้นที่5ครับใช้เงินอยู่ที่ 7,500 ครับ อัพมาแล้วนะครับผมตอนนี้อัปเกรดขั้นที่5นะครับผม damage อยู่ที่ 121,000 แล้วก็ cooldown ในการโจมตีอยู่ที่ 5.1 แล้วก็ระยะอยู่ที่ 28 นะครับผมนะก็นั่นแหละ ยังไม่ burn เลยนะตายก่อนนะไม่ทันได้ burn <laughs> โอเคมาอัปเกรดขั้นต่อไปเลยนะครับผมเป็นอัปเกรดขั้นที่6นะครับก็มี skill ใหม่มานะครับผมเป็นอะไรเนี่ย burning นะอันนี้ก็ burn อีกแล้วนะก็ไม่น่าได้ burn นะคือน่าจะตายก่อนนะใช้เงินอัพอยู่ที่ 21,000 นะครับผมในอัปเกรดขั้นที่6ไปโอ้ย Full AOE ด้วยว่ะเฮ้ยเอาจริงดิ เอ้ยอะไรมาเบ่งขี้เอ้า นี่มันโอ้โห skill เหมือน S เลยอ่ะในการ์ตูนอ่ะ นี่อัคคีเพลิงเขาเรียกอะไรวะอะไรอัคคีอะไรก็ไม่รู้นะช่างแม่งแล้วกันนะตีแอร์หรือเปล่าเนี่ยดูดิเฮ้ยตีแอร์ด้วยนะครับผมตัวนี้นี่ดูดิตีแอร์ด้วยนะ สามารถตีแอร์ได้ด้วย Full AOE ด้วยโอ้โหตัวนี้ meta หรือเปล่านะน่าจะ meta แหละแต่ว่ามันติด burn แน่นอนครับตัวนี้นะมันมีคำว่า burn ด้วย skill ของมันนะครับแต่ก็นั่นแหละมันติด burn แหละแต่ว่าพวกมันพวกนี้มันตายก่อนนะตีแอร์ด้วยสุดยอดสุดยอด โอเคมาอัปเกรดขั้นต่อไปเลยนะครับผมเป็นอัปเกรดขั้นที่7นะครับผมใช้เงินอยู่ที่ 25,000นะครับผมกดอัพไปเลยนะครับปุ้งก็ให้นะก็ วงเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะโอเคอัปเกรดขั้นต่อไปเลยอัปเกรดขั้นที่8นะครับผมใช้เงินอยู่ 30,000 อัพไปเลยนะตอนนี้เป็นตัวละคร Feitan นะครับผมจะอัพตันอยู่ที่8นะอัปเกรด8นะครับผมก็ damage อยู่ที่ 217,000 แล้วก็ cooldown ในการโจมตี 11 วินะครับผมค่อนข้างที่จะนานแต่ว่าก็แลกมาด้วยกับวง Full AOE นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะก็เท่ากัดมั้งหรือว่าใหญ่กว่ากัดนิดหน่อยก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ วงมันอยู่ที่ 37.7 นะครับผมเนาะก็นั่นแหละอย่าลืมนะครับว่าตัวละครตัวนี้มันยังเลเวลไม่ตันนะครับผม damage ถึง 200,000 เลยนะถ้าเลเวลตันก็โอ้โห อยู่ที่เท่าไหร่วะตอนนี้ damage อยู่ที่ 74เอ้ยไม่ใช่ damage เลเวลอยู่ที่ 74 ถ้าเลเวล100ก็อาจจะ 300,000 ไหมไม่ 300,000 ก็ประมาณ 280,000 290,000 ก็ตีกลมๆไปน่าจะ 300,000 นะครับตัวนี้บอกเลยว่าโคตรโหดนะครับนะมัน burn ได้ด้วยมัน Full AOE แล้วมันก็ตีไฮบริดด้วยนะครับตีพวกตีแอร์ด้วยนะโอเคมาดูกันนะครับว่าตัวละครของมันสามารถวางได้กี่ตัวนะครับ วางได้3ตัวนะครับเนี่ยดูที่ขั้นแรกตีแอร์ไหมเผื่อมันตีแอร์แต่ขั้นแรกโอเคไม่ตีแอร์นะครับ ลองอัปเกรดไปตอน skill นี้ดูที่ตอนนี้ก็ยังไม่ตีแอร์นะครับ อัพไป ขั้นนี้ตีแอร์ยังโอเคมันมาตีแอร์ขั้น Full AOE นะครับผมหรือว่าอัปเกรดขั้น6นะครับขั้น6มันจะสามารถตีแอร์ได้นั่นเองนะครับผมสำหรับตัวละคร Feitan ตัวนี้นะไอเตี้ยแคะรีไว X2 นะหรือว่ารีไวเตี้ยคูณ2นั่นเองนะครับขายทิ้งไปโอเคละเราจะมาดู damage ของมันนะครับว่า damage ของมันจะอัพตันแล้วแล้วก็ full buff แล้วมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ใน ในเลเวล74นะครับมาเรามา โอชิก่อนเลยอัพตันไปโอเคโอชิอัพตันไปแล้วนะครับผมจาก 200,000 เท่าไหร่นะเมื่อกี้ 201,000 ใช่ไหมก็เป็น 250,000 แล้วนะครับผมอัปเกรดนะประมาณนี้นะครับเรามา buff กีฟีดอีกนะตอนนี้เรา buff กีฟีดก่อนคือตอนนี้เงินพอไหมเนี่ย <laughs> เงินอยู่ที่ 70,000 นะก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง วางตัวละครรอไปก่อน เราไม่รีบนะครับ อัพไป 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 โอเค อัพไป โอเค เงินยังไม่พอนะ ขอ skip ไปตอนที่เงินพอเลยก็แล้วกัน โอเค ตอนนี้เงินของเราพอแล้วนะครับ ก็ทำการ อัพเออร์วินไปเลยนะ แล้วก็ให้คีปีดถวายดากเอ้ยไม่ใช่ ให้เออร์วินถวายดากนะ โอเค เรียบร้อยนะ damage จาก 250,000นะครับ เป็นเท่าไหร่ เป็น 468,000นะครับผม แล้วก็เราก็จะมา buff เออร์วินด้วยนะครับโอเค เอาไม่ใช่ตัวนี้ buff เออร์วินสิวะ เอ๊ตัวนี้นะ โอเค buff ไป25 56 95เต็มถัง buff ไป โอเค ตอนนี้ damage ของมันอยู่ที่ 686,000 นะครับผม damage ของตัวนี้นะ full buff แล้วนะครับผม buff เออร์วิน buff โอชิแล้วก็ buff ทีปีดนะครับผมนะก็ damage อยู่ที่เท่านี้เลยนะ แต่ถ้าเกิดเลเวล100 ก็จาก 686,000 ถ้าเกิดคาดคะเนแล้วน่าจะขึ้นไปประมาณ 800,000 เกือบ 900,000 ได้นะครับ ตัวนี้นะบอกเลยว่า meta แน่นอนนะครับนะตี Full AOE แล้วก็ burn ได้ด้วยนะครับผมนะตัวละครตัวนี้ โอเคแล้วเราจะมาสรุปตัวละครตัวนี้นะครับผมตัวนี้สามารถตีแอร์ได้นะแล้วก็ตี Full AOE นะครับผมหรือว่าตีไฮบริดนั่นเองตีเป็นธาตุกายภาพแล้วก็ธาตุไฟสามารถ burn ได้ด้วยนะครับวางทั้งหมด3ตัวนะครับสำหรับตัวละคร Feitan ตัวนี้นะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เพจว่าเข้าใจปะ